ยินดีต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่งานเปิดบ้านวิชาการ โรงเรียนชุมชนสามัคคีราษฎร์บำรุง ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนชุมชนสามัคคีราษฎร์บำรุง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 203 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้นจำนวน 15 คน ภายใต้การบริหารงานของนางกาญจนาวรพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนสามัคคีราษฎร์บำรุง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนชุมชนสามัคคีราษฎร์บำรุง นางสาวนุสรานาทันคิด ครูประจำชั้นอนุบาล 2 นางอุบลมลาวัย ครูประจำชั้นอนุบาล 3 นางสาวสุธัญญาปฏิการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางสาวดารารัตน์ศรีโนนนาม ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นางสาวอรุณีศรีแก้วน้ำใส ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นางสาววรัญญาพันรื่น ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นางสาวพันนีจันทรอุปรี ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นายปรีชาภารพงศ์และนางปรียนุชภูคมา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นางกัลยาเลิศล้ำ และนางสาวชลลิกาธรรมเกต ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางสุมาลีหอมพิกุล และนางพิชยาภาคำสิงห์ ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นายธีวรานนท์ง่อนไทยสงฆ์และนางสาวเบญจวรรณภูสดแสง ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนชุมชนสามัคคีราษฎร์บำรุง มีการจัดกิจกรรมที่มีความหลากหลาย เพื่อใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ให้มีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มีเป้าหมาย ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิต อาทิเช่น กิจกรรมตามโครงการส่งเสริมสุขภาวะ ด้านทักษะชีวิตของนักเรียน ซึ่งมีการอบรมพัฒนาศักยภาพนักเรียนแกนนำ เพื่อให้แกนนำนักเรียน มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการ การพัฒนาศักยภาพของตนเอง รวมถึงสามารถนำไปขยายผลแก่นักเรียนคนอื่นๆได้ ซึ่งในการอบรมประกอบด้วย กิจกรรม Point C กิจกรรมพลังแห่งรัก กิจกรรมอิคิไก กิจกรรมฝังชิปพิชิตฝัน กิจกรรม Growth Mindset กิจกรรมการสร้างทัศนคติสู่ความสำเร็จ ซึ่งกิจกรรมตามโครงการเสริมสร้างสุขภาวะด้านทักษะชีวิตของนักเรียน ได้ดำเนินไปพร้อมกับการพัฒนานักเรียนด้วยนวัตกรรมจิตศึกษา จึงส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของนักเรียนให้เป็นไปในทิศทางที่ดี โดยกิจกรรมจิตศึกษา เริ่มจากกิจกรรมการทักทายก่อนเข้าชั้นเรียนตอนเช้า ระหว่างครูประจำชั้นกับนักเรียน เช่น การจับมือ การส่งหัวใจ การแปะมือ การกอด ก่อนที่นักเรียนจะเข้าไปนั่งเป็นวงกลมในห้องเรียน หลังจากนั้น คุณครูก็จะจัดกิจกรรมตามแนวทางจิตศึกษา โดยมุ่งเป้าหมายในการพัฒนาปัญญาภายในให้กับผู้เรียน เช่น การฝึกสมาธิและการจดจ่อ การเสริมพลังบวก การบ่มเพาะจิตสำนึกที่ดีงาม ซึ่งจะใช้เวลาในการจัดกิจกรรมประมาณ 15-20 นาที ก่อนเข้าเรียนในแต่ละวัน กิจกรรมชมรมตามความสนใจของนักเรียน มีทั้งหมด 4 ชมรม ได้แก่ ชมรมกีฬาและนันทนาการ ประกอบกับการเรียนการสอนในรายวิชาพละศึกษา การจัดการแข่งขันกีฬาภายใน การจัดการแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาหนองกรุงศรี1ซึ่งผลจากการพัฒนาทักษะด้านกีฬา และการฝึกซ้อมกีฬาอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนชุมชนสามัคคีราษฎร์บำรุง ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเปตองประเภทคู่ และเปตองประเภททีม ในการแข่งขันกีฬาระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาตะกร้อชาย รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี และรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกรีฑา ระดับศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพหนองกรุงศรี1 และรางวัลชมเชย การแข่งขัน To be Number One Dancer รุ่น Pre-Teen Age งานประเพณีบวงสรวงเจ้าปู่กรุงศรี รวมของดีถิ่นดงมูล ประจำปี 2568